อ้าวหาไม่เจอแล้วครับ
ขอบคุณมิตรหนองบัวครับ
ลงสนามเกมแรกทั้งคู่ครับแล้วก็ได้มารอบ2เลยจังหวะนี้สกิดมาประตูแรกมาแล้วครับ
ครับ อ้าว เรียบร้อยเลยครับ มาไวเหลือเกินครับสีขาวครับพงครับอุ้ยดูการเข้าทำครับหมายเลข7ก่อนครับชนานนท์แล้ว แปะให้ครับทางด้านของผลิตโชคจิตสมพงษ์ 1-0 เลยฮะ
แม่เมื่อสักครู่นี้ครับมีแพะด้วยครับก็ให้ผลิตโชคแหละครับ
แต่นี่ครับ
ครับ
จังหวะหลุดไปนี่เหมือนกับ มันมุมมันน้อยกว่าโอกาสของเพื่อนน่าจะมากกว่าและไม่ยอมจ่ายครับเนี่ยนี่ครับดู มาอีกแล้วครับหนองคายพักอกหนึ่งทีแล้ววอลเล่ครับโอ้โห
โห
เรียบร้อยครับ มันดูเหมือนมันยากแล้วแต่ทำไมมันดูง่ายได้เหลือเกินครับหมายเลข2ครับยิงกี่ลูกแล้วเนี่ย
สองลูกแล้วล่ะครับของหนองคายปันลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับ สกิดลูกนี้แต่ว่ามันไม่ตรงกรอบครับ
ครับ
นี่ครับวิ่งเข้ามา ตามสูตรเลยครับ ยังไม่ได้ครับ ชนานนท์ครับของกี่พิทยาครับยังไม่ผ่านไปสองประตูครับ แล้วตัดกลับมาจะได้ประตูหรือเปล่าล็อกมาจังหวะนี้
โอ้โห
โอ้ยออกจากเส้นเอากองเชียร์ดีใจเกอร์ไปแล้ว
อ้าว เอียงว่ะ
กองเชียร์ยกมือไปแล้วโอ้ย
แกยังไม่เข้ายังไม่เข้าเนาะ
โอ้ย
ยังไม่เข้าเนาะ
กองเชียร์ผมเห็นอ่ยู่ผมเห็น
โธ กระโดดอะไรอ่ะกระโดดอะไรอ่ะ
โอ้ยดีใจไปแล้ว
กระโดดอะไรแกกระโดดอะไรก่อนขึ้นมาแล้วยิงลุยโอ้โหเซฟอีกแล้ว
เอ้า แล้วยิงลูกนี้เซฟไม่ได้ครับ โอ้ยใจเย็นกองเชียร์โอ้ยแล้วดูจังหวะมันเดียบลูกยิงลูกนี้ยังเซฟไม่ได้ก่อนหน้านี้ดีกว่าครับ
โอ้โห เขินเลย โอ้มี
นี่ครับมาครับทางด้านชญานนท์
เขินเลยอ่ะ นี่
ไปล็อกหลบแล้วโล่งๆยิงลูกนี้กองเชียร์เฮโอ้โห
ใคร
ชอบจริงๆชญานนท์
เฮ้ยเดี๋ยวชญานนท์หนูอย่าเพิ่งไปลูกเฮ้ยเดี๋ยว้
โอ ยคอนเทนต์
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาโชว์น้องเดย์ไปเลยชญานนท์โอ้โห
ชยานนท์
โอ้ละภาค12คู่เราเจออะไรแบบนี้นี่นะมาขยี้
เดี๋ยว แล้วแบบ นี่ครับขยี้ไปขยี้แต่ละมือแต่ละเดแต่ละมือแต่ละเด
มันต้องขยี้ อ้าว โอ้นี่
ไอ้หนูลูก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 
โอ้
ใกล้ไปเร็ว เดี๋ยวไอ้หนูลูกไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู
ที่นิมิตวิทยาคมครับมาในชุดสีส้มครับและโรงเรียนกีฬาจังหวัดหนองคายครับมาชุดขาวแดงครับ
โพธินิมิตครับจุดสี่อันนี้ทางด้านกีฬาจังหวัดหนองคายนะครับและนี่ครับชญานนท์มาแล้วครับส่วนทางฝั่งเสื้อเหลือง
กลับมาที่กิติพัฒน์ใหม่จ่ายยัดมาลูกนี้ติดครับ แล้วพยายามจะเล่นต่อ
ทางด้านกีฬาจังหวัดหนองคายครับเกมนี้เป็นเกมที่2ของพวกเขานะครับ
เอาละครับชญานนท์โอ้โหแต่บอลถึงก่อนครับแต่ลูกนี้เข้ามานี่ก็โอ้โหเจ็บเลยครับ
ดูจังหวะ ตามทำฟาวครับของโพธิวิทยาคมครับทางด้านเทวินครับไปแล้วครับแต่โอ้โหโดนปะทะลูกนี้ครับชญานนท์
นี่ครับแตะไปแล้วครับบอลถึงบอลก่อนจะไปแล้วครับแต่เจอเทวินเนี่ยแหละครับ
ก็ยังลุกขึ้นมาเล่นได้ครับทางด้านชญานนท์กบุตเสนครับ
ธีรศักดิ์ออกขวามา มองหาเพื่อนครับเราเปิดมาในพื้นที่สุดท้ายชยานันท์โดนหนุนครับ
โอ้โห แต่ว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ
แล้วผู้ตัดสินต้องเป่าฟาวล์ครับ
วันนี้โดนหนักทีเดียวครับนั่นชญานนท์ครับ
โอ้ ลงไปนอนแล้วนอนอีกครับ ดูครับจังหวะนี้
นี่ครับโอ้โห
แล้วคู่เดิมด้วยครับเทวินครับ
คือต้องเจอกันแหละครับ แล้วดูโอ้โหลอยเลยครับ
นี่ครับ แล้วไปหนุนชญานนท์อย่างนี้ผู้ตัดสินก็ต้องเป่าฟาวล์แล้วครับ
น้องก็ไม่ว่าอะไรครับชญานนท์ก็ลุกมาเล่นใหม่ครับแล้วตำนานเมืองทองครับ
ครับผม เอาครับผลิตโชคครับจะเป็นคนเปิดฟรีคิกเข้ามา ผลิตโชคเปิดยัดมาจังหวะนี้แล้วตวัดยิงลูกนี้แม่ไม่ตรงกรอบครับลูกยิงของชญานนท์ครับ
จังหวะฟรีคิกครับ ได้ลุ้นเหมือนกันครับเปิดยัดเข้ามาตวัดลูกนี้แต่ว่ามันโด่งออกไปครับ
มีโอกาสได้จบกีฬาจังหวัดหนองคายจ่ายมา ชญานนท์ออกขวา มาแล้วครับ
คู่นี้ครับ จะยังไงครับยังอยู่ที่ 0-0 ครับเข้า
ยิงของเจษฎาวงละครครับ
ภาคสุดท้ายแม่ไม่ได้ยิงเลยครับ แล้วสินได้ฟาวครับ
โอ้ชญานนท์โดนทำฟาวล์อีกแล้วครับก็ เป็นหนึ่งคนที่โดนทำฟาวล์บ่อยสุดแล้วครับตอนนี้แล้วกิติพัฒน์บุญด้วงครับไปเข้าสกัดด้านหลังใส่ชญานนท์ครับ
โอ้โหทุกช่องทางไลฟ์ตอนนี้ครับแม่นี่ครับใส่รองเท้าใหม่มาเลยครับทางด้านชญานนท์ครับมาดูกันต่อครับอีก15 นาทีคู่นี้ครับในครึ่งเวลาหลังครับนี่ชญานนท์ครับ ชยานนท์จิ้มลูกนี้ผลิตโชคได้อยู่แล้วล็อกออกมาให้เพื่อนทางขวาชญานนท์โยกมาชญานนท์ดึงเข้าขวาจิ้มต่อให้เพื่อนสวยแล้ววนหาเหลี่ยมยิงไม่เปิดมาแล้วจับบอลลั่นแล้วเข้าขวาซัดลูกนี้ปัดออกไปได้ครับคมสันครับโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับ
ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าสิเป็นความจริงครับมาดูอีกทีครับโอ้ต้องชมการปัดของคมสันครับดูอีกทีครับจังหวะชญานนท์นี่ล็อกเข้าขวายาวไปนิดหนึ่งแต่จ่ายบอลมาได้สวยครับแล้วก่อนที่จะตวัดส่งมาตรงกลางแม่ไปเสียหลักจับจังหวะแรกไม่ดีเท่าไหร่ต้องแตกอีกทีแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้นี่ติดเซฟคมสันกันบอลทุ่มอยู่ กีฬาจังหวัดหนองคายครับผลิตโชคทุ่มมาเล่นคืนกันสั้นๆผลิตโชค จังหวะนี้จ่ายมาผลิตโชคเข้าในกรอบเขตโทษโดนตัดไม่ว่าอะไรยิงซ้ำอีกทีลูกนี้หลุดกรอบออกไปครับโอ้โห
มาครับทางด้านกีฬาจังหวัดหนองคาย ให้มาแล้วแม่สั่นไปหน่อยก็อ้าวชญานนท์ได้ครับชญานนท์บังไว้อยู่คืนกลับหลังไปใหม่ครับแล้วยังไงครับพลิ้วไปให้ชญานนท์ให้เพื่อนมาอีกทีหนึ่งแล้วต่อบอลมาทำชิ่ง 1-2 แล้วให้มาสั้นๆแล้วจังหวะนี้เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วกระดกออกมา
เอาครับเดี๋ยวมีเปลี่ยน2ตัวผู้เล่นครับ หมายเลข2ออกครับ วรเมธออกแล้วเห็นวิ่งออกไปนี่เหมือนจะเป็นชญานนท์ครับก็จะถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยครับ
ส่งหมายเลข8ลงมาครับณัฐ